เกมต้องคำสาป พี่มาเล่นกันเถอะ ไม่เอาหรอกฉันไม่ว่าง พี่เขายุ่งอยู่ลูกเล่นคนเดียวก่อนนะ พี่ยองซูเล่นการ์ดกันไหม เบื่อใช่ไหมไม่มีใครยอมเล่นกับเราเลย เชอะ พวกเพื่อนๆก็ไม่อยู่อีกเบื่อจังไม่มีเพื่อนเล่นเลย เอ๊ะ เด็กคนนั้นเล่นคนเดียว นี่ ถ้าจะไม่มีเพื่อนเล่นเหมือนกัน เล่นอะไรอยู่หรือ เล่น ยุทธโนรีน่ะ เล่นอยู่คนเดียวไม่เบื่อหรือไง ก็ฉันไม่มีเพื่อนเล่นนี่ นายเล่นด้วยกันไหม โอ้ดีสิ อืม ใครเดินหมากจบเกมก่อนก็ชนะใช่ไหม รู้กติกาแล้วใช่ไหม ขอโทษค่ะอ่านผิดนะคะไปอ่านกันต่อเลย รู้กติกาแล้วใช่ไหม อืม ใครเดินหมากจบเกมก่อนก็ชนะใช่ไหม ค่ะ แต่ถ้าใครแพ้ต้องโดนลงโทษนะ ก็ได้เล่นแบบนี้ถึงจะสนุกแล้วลงโทษแบบไหนล่ะ ถ้านายแพ้ต้องสลับที่กับฉัน แบบนั้นไม่สนุกเลย ถ้าฉันชนะ ต้องโดนเขกหัวสิบทีนะ เริ่ม ออกยุดสองหงายสี่ไม้เลย แค่เริ่มฉันก็ได้หยุดได้ยุดแล้ว เตรียมโดนเขกหัวได้เลย ฮ่าฮ่า เรายังเล่นไม่จบนะ ออกโมเหรอ ว้าย โทตุก นี่แน่ออกแค่เลยตุก ขอสาบนะ ช่วยออกคอนทีเถอะ ว้า ออกแค่จนได้อีก แต้มเดียวจะแท้ ตาฉันโยนแหละ ถ้าเขาชนะ แล้วอยากขอเปลี่ยนเป็นเขกหัวสิบทีจะทำไงเนี่ย เวอยุดหรือนายชนะแล้ว งั้นขอลงโทษด้วยการ คิดจะเปลี่ยนมาเขกหัวแน่เลย เออ สลับที่นั่งกันใช่ไหม ต้องชินพูดก่อนที่เขาจะเปลี่ยนใจ ไม่เสียใจแน่หรือ เสียใจอะไร ฉันแค่ยอมโดนลงโทษน่ะ คราวนี้ฉันต้องชนะ เล่นกันอีกตานะ หุหุ เกมนี้เล่นได้ครั้งเดียว หมายความว่ายังไงกัน เอ๊ะ ทำไมเราขยับตัวไม่ได้ล่ะ ฮึฮึฮึ นายเล่นเกมต้องคำสาปแพ้ คนแพ้ต้องนั่งที่นี่ไปตลอดกาล ว่าว่าไงนะ ยองมินมากินข้าวเร็ว ครับพี่ ไม่ผมอยู่นี่พี่ช่วยผมด้วย ขอบใจที่ยอมสลับที่นะ จบแล้วค่ะกับผีเกาหลีนะคะ ก็ถ้าไม่ดีก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เล่มเก่ามากเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาลงต่อนะ บ๊ายบาย